องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม พันเนตรพันกร ที่อยู่เบื้องหลังข้าพเจ้านี้ ก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพันเนตรพันกรความสูงประมาณสี่เมตร ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนโดยองค์กรพระพุทธศาสนาได้อัญเชิญมาเพื่อประดิษฐานไว้ณประเทศไทย โดยได้มาประดิษฐานณวิหารพุทธานุสรณ์อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับโดยที่ทางมูลนิธิพุทธานุสรณ์ในฐานะหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดสร้างที่ประดิษฐานถาวรขององค์พระโพธิสัตว์อยู่ด้านหลังวิหารพุทธานุสรณ์แห่งนี้ซึ่งกำลังดำเนินการสร้างอยู่จะแล้วเสร็จประมาณเดือนเมษายน จึงได้อัญเชิญองค์พระโพธิสัตว์ มาประดิษฐานชั่วคราวที่วิหารพุทธานุสรณ์ตรงมุมด้านขวามือเวลาเข้ามาวิหารนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนแถวบ้านโป่งราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมได้มานมัสการสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมพันเนตรพันกรที่มาจากประเทศจีนโดยตรงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยที่คณะกรรมการมีการให้ฝากเขียนชื่อสกุลครอบครัวหรือตนเองเนี่ยฝากดวงชะตาคุ้มครองกับองค์พระโพธิสัตว์นะครับตลอดปีเลยครับและเดี๋ยวตอนปลายปีเราจะมีนิมนต์พระจีนพระมหายานมาสาธยายพุทธมนต์พระสูตรมงคลอายุวัฒนะให้แก่ทุกท่านเป็นการแก้ปีชงหรือไม่ชงก็สามารถจะคุ้มครองดวงชะตาได้นะครับด้วยพุทธานุภาพแห่งพระโพธิสัตว์เดี๋ยวคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพูดถึงพุทธานุภาพท่านลองมองขึ้นไปถึงพระพักตร์ของพระองค์นะครับข้างบนพระเศียรเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอย่างเดียวเท่านั้นแต่บนเศียรสุดยอดของพระองค์ก็คือพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระอมิตาภสัมมาสัมพุทธเจ้าและยังมีพระพุทธเจ้าอีกสิบพระองค์นะครับในตำนานบอกไว้เลยว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพันเนตรพันกรเนี่ยมีพระพุทธเจ้าทั้งสิบทิศส่องพระรัศมีมาถึงพระองค์และพระองค์ก็อธิษฐานให้มีพระหัตถ์และพระเนตรถึงพันพระกรเพื่อจะช่วยสรรพสัตว์ให้บรรลุและพ้นจากความทุกข์การขอองค์พระโพธิสัตว์ขอได้ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกก็คือลาภ ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ การรักษาโรคการมีเสน่ห์หรือการเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายส่วนทางธรรมก็ขอให้มีสติปัญญาได้บรรลุธรรมมีศีลที่บริสุทธิ์ มีความพร้อมในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาท่านก็ช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันขอบารมีบางท่านบางท่านไม่มีเวลามาที่นี่ก็ทำที่บ้านได้เลยก็คือการใช้ เขาเรียกว่าภาวนา จิตตภาวนาก็คือสมาธิ แต่สมาธินี้เป็นสมาธิที่สื่อถึงองค์พระโพธิสัตว์ ไม่ใช่พระโพธิสัตว์อย่างเดียว สื่อถึงองค์พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์คือพระรัตนตรัย และพระโพธิสัตว์และเทวดาด้วย เพราะพระโพธิสัตว์ย่อมมีเทวดาเป็นบริวารคุ้มครองนะครับ เราจะภาวนาไปด้วยกันนะครับ การหลับตานะครับ เบาๆ ไม่ไม่เม้มนะครับ หลับแบบสบายๆ ปล่อยร่างกายให้อยู่ในความผ่อนคลาย อันนี้สั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆก่อนนะครับ เป็นการไล่ลมหยาบนะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆนะครับ ยาวๆนะครับ สัก สามถึงห้า ครั้งนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็ภาวนาถึงนามของพระองค์ท่าน จะใช้คำว่านะโมกวนซืออิมภูสักก็ได้ แต่จะขอแนะนำคาถาหกคำนี้ เป็นคาถาหัวใจของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งทุกชาติไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ขอมก็คือเขมร จีน ทิเบต ญี่ปุ่น ไทยก็ตาม จะใช้คาถานี้แต่ว่าสำเนียงอาจจะเปลี่ยนไปตามแต่ละท้องที่ภูมิภาคก็คือโอมมะนีมะนีคือดวงแก้ว ปัทเมก็คือดอกบัว ปัทเมหุม หกคำนี้คือคาถาหัวใจขององค์นี้นะคะ เราจะภาวนาไปด้วยกันว่า โอมมณี ปัทเมหุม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  ระหว่างภาวนาให้เอาจิตนึกถึงภาพขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางนี้หรือปางอื่นก็ได้ ไว้ตรงกลางอกคือจินตนาการไว้ตรงอกของเรา แล้วก็ภาวนาไปว่า โอมมณี ปัทเมหุม โอมมณี ปัทเมหุม โอมมณี ปัทเมหุม เวลาป่วยไข้ ปวดหัว ปวดเมื่อย ก็ลองไปทำดูนะคะ ภาวนาจนกว่าอาการนั้นจะหาย แล้วมันก็จะไม่กลับเป็นอีก หรือเวลามีความเครียด หรือความไม่สบายกายไม่สบายใจใดๆก็ตาม ลองใช้การภาวนาแบบนี้ดู และทุกท่านก็จะมีความสุข และได้รับบุญกุศลจากการภาวนาไปด้วยกัน ขออนุโมทนาทุกท่านในโอกาสหน้าจะได้มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการภาวนาถึงองค์พระโพธิสัตว์อีกนะครับ ขออนุโมทนาขอบพระคุณครับ
那阿来僧，佛来舍利弗萨佛僧佛来舍耶，不如不如摩来。不如。